เดี๋ยวดูไว้นะคะ เอาไว้ทำบ้านได้
C'est comme ça que je t'ai bercé dans le berceau, moi.
<laughs> ซีเมนต์ เขาว่าต้องผสมหินนิดหน่อย ให้มันทนทาน แต่ถ้าพื้นผสมเนี่ยอะไรผสมกันเนี่ย ทำพื้นต้องผสมไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย เงาเงาเนี่ย ทำให้มันแตก
Vous voulez que De l'eau, de l'eau, de l'eau, de l'eau. Vas-y. Voilà.
รวดเร็วมากดูดิ
La pelle.
เทปุ๊บ
Elle est où la pelle?
พาชมซากุระ
เดี๋ยวต้องประมาณหลังปีใหม่ต้องแต่ง สวดเอาในสวดในสวดว่า
พาเข้ามา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อยู่ที่นี่ อยู่ในบ้านใหม่
บ้านใหม่ เป็นวิลล่านะ เป็นชาโต้
ชาโต
ปลาปะตะมองแล้ว ซื้อให้เฉพาะเลยนะ เป็นส่วนตัวพีเวใช่จะเอาอีกเอาอีกนะเอาอีกเอาอีก ให้อยู่นี่มีความสุขสบายนะ แต่ค่อยเอาไว้ก่อนค่อยออกนะ
เดี๋ยวค่อยเอาออก
เอาไว้สัก3 วันก่อนนะ ส่วนหน้าไป อยู่นี่นะเดี๋ยวเราเอากุญแจให้
Il met pas trop, c'est compliqué. Ouais, il y a des
อร่อยมาก
กิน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 ปุ้มปุ้ย
ยังไม่ได้กดเลย
C'est gratuit ou c'est payant?
แล้วเนาะ เอาซักกับ
De quoi?
เป็นถ่ายรูปกับ